สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูตัวนี้ครับ มันเรียกว่า RFID Radio Frequency นั่นเอง มันเป็นแบบ RC552 มันจะเขียนในตรงนี้ข้างบน แล้วก็จะมีวงจรที่เป็นคล้ายๆกับทองแดงที่เราเอาไว้สร้างสนามแม่เหล็กตรงนี้ แล้วก็เราจะต้องใช้การ์ดมันด้วย ข้างในจะมีไมโครชิปแบบไม่เดียวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น tag ของมันที่เอาไว้สั่งตัวนี้ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือ Master Card ถ้าเราใส่ตรงนี้เข้าไปตรงนี้ มันก็จะว่าเสร็จแล้วก็เราก็สามารถใช้อันนี้ control servo ได้เลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้โดยเสียบอันนี้เข้าไป tag add ตรงนี้หรือเราสามารถใช้ตรงนี้ได้ แล้วเมื่อเรา add tag แล้วมันจะเก็บเข้ามาใน Arduino เราจะใช้ทีหลัง เวลาเราจะเปลี่ยนอันนี้อีกรอบ จะเห็นว่ามันเขียนนี้แปลว่าประตูมันปิดนะครับต่อไปเราก็ลองอีกรอบ เห็นว่าประตูปิดอยู่ scan your tag อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องวาง tag ไว้ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้แถวๆสนามแม่เหล็ก ตรงนี้ก็สามารถวางตรงไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ติดก็ตาม ข้างในมันก็จะมีไมโครชิปอยู่ที่จะสั่งงานคอยโยตรงนี้ แต่ว่ามันไม่มีแบตเตอรี่เลย จริงๆแล้วคอยโยตรงนี้จะสร้างไฟฟ้า แล้วไปชาร์จ capacitor ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ไมโครชิป มันจะให้พลังงานนิดเดียวแป๊บเดียวมาก เลยเราก็ไม่สามารถเห็นไฟฟ้าในนี้ได้ เพราะว่าในนี้มันเคลือบอะไรสักอย่างไว้อยู่ และเราจะไม่สามารถใช้มัลติมิเตอร์ตรวจจับไฟฟ้าเลยก็ได้ ในนี้ก็คือจะเคลือบด้วยซิลิโคนหรือพลาสติกต่างๆอะไรตรงนี้ แล้วเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนเลย ก็คือเราจะใส่อันนี้เข้าไปเห็นว่า Access Grant แปลว่าตอนนี้มันยังปิดอยู่ แล้วก็มันบอกมันเป็น Access Control ก็แปลว่ามันจะเป็นแผงที่บอกควบคุมทุกอย่าง อย่างนี้นะคะ มันก็จะเขียนว่า Access Grant แล้วถ้าเราใช้อันนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับ Tag Remove อย่างนี้แล้วเราลองอันนี้ดูก็คือ Access Die แปลว่าอันนี้ remove ออกไปจากโค้ดที่เราเคยใส่เข้าไปใน Arduino ตอนนั้นแล้ว แล้วก็เราลองอันนี้เห็นว่ามัน pass นะ แล้วก็ถ้าเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เราสามารถ control ด้านหลังตรงนี้ได้ เหมือนกับ touch sensor อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราเมื่อเราอยู่ด้านหลังแล้ว เรา access มันก็จะทำให้อันนี้หมุนนะครับ เราลองหมุนกลับไป servo มันแข็งอยู่ ตอนนี้ servo กำลังเปิดอยู่นะคะ มันจะหมุนไม่ได้เลย ถ้าเราหมุนอีกด้านหนึ่ง axis แรงมันก็จะกลับเหมือนเดิมแล้วลอง reset ดู reset แล้ว จะเห็นว่า servo หมุนกลับไปที่เดิม เพราะว่าตอนนี้มันปิดอยู่ มันก็เมื่อนี้มันสั่งงานให้ servo มันเปิด มันก็จะเปิด อย่างนี้นะครับ Master Tag เสร็จแล้วเราลองใส่นี้เข้าไป Access ได้เลย เราต้องวิธีการเปลี่ยนเราต้องใช้อันที่เราใช้ก่อน ถึงจะเปลี่ยนได้ มันจะเปลี่ยนให้แค่รอบเดียวหรือ 3 รอบ อย่างนี้นะครับเขียนว่า Access Control เราก็สามารถใช้นี้ในการ control ได้แล้วเห็นว่า Access Grant มาอีกรอบนะครับ มันก็จะไม่หมุนเพราะว่าเราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ต้องรอสักแป๊บหนึ่งมันจะกลับมา Open เหมือนเดิม แล้วเรามาดูที่โค้ดกันว่า เราทำยังไงก็คือ เราจะต้อง include library MFRC 552 ซึ่งเป็น library สำหรับตัว RFID เลย และอีกอย่างหนึ่งนะ RFID ใช้ SPI communication เพราะว่ามันมีขา MISO กับ MOSI อยู่ ก็แปลว่าเราต้องใช้ด้วย แล้วก็ define 2 pin นี้ก็คือ reset กับ SS ต่อไปแล้วก็บอกพวกนี้แล้วก็มาดูที่ void setup initialize SPI bus MFRC 552 แล้วก็ LCD อย่าลืม LCD backlight ซึ่งเราสามารถปิดได้เวลาเราเขียนโค้ดเลยดึงตรง jumper ตรงนี้ออก เรายังเห็นอยู่แต่ว่าจะเห็นว่าไม่มีไฟตรงนี้มันกำลังปิดอยู่ แต่ว่าตรงนี้จะ power ตลอดเลย ก็คือเราสามารถไม่ใช้อันนั้นเพื่อปิดแทน jumper ได้ มาดูต่อไปก็คือเราจะบอกการปริ้นต่างๆ แล้วก็ tag เขาก็คือเราจะต้องไปใช้คำว่า void ก็คือส่งค่ากลับนะครับ เราก็จะเห็นมีอันนี้นะครับมันเขียนว่า print normal mode message ก็คือถ้าไม่เขียนว่า access control ซึ่งมันก็จะบอกทุกทีเวลาเราสแกนเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลย เวลาเราสแกนเสร็จแล้วนะครับ เป็นเขียนว่า access control scan your tag อย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเขียนว่า scan your tag เราต้อง set cursor มันให้มันลงไปด้านล่างก่อน แล้วค่อย scan your tag เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้control การอ่านของ RFID แล้วก็ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเวลาการอ่าน อันนี้ก็จะขึ้นไป เราก็จะเห็นว่ามันมีคำว่า success read อยู่ ตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ใช้ success read นะครับ เห็นไหม while not success read ตรงนี้ก็จะบอกให้มัน get id ก่อน if ให้ถ้าเป็น true เพราะตอนนี้มัน false อยู่ แล้วก็แปลว่ามันจะต้องไม่ทำอย่างนี้จนกว่ามันจะได้มาเปิดตอนที่อยู่ใน void loop ก็คือต้องบอกก่อนว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ค่อยบอกใน void loop แล้วก็เราวน loop ไปเรื่อยๆในนี้ set up แล้วก็อัปโหลดโค้ดมันจะได้เป็นอย่างนี้เลย อันต่อไปเราจะไปดูวงจรกัน ก็คือเราจะต่อขาของ RFID ทั้งหมดอันนี้ แล้วก็พวกนี้ก็เข้าไปตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ต่อเข้าขาสีแดง แต่ว่าตรงนี้จะเป็นขาสุดท้ายที่เราได้พบก็คือ reset เราจะต่อเข้าสู่ขา 9 ไม่ใช่สีแดง แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ servo ก็คือขา 8 ตามที่โค้ดบอกเอาไว้ก็คือ myservo.attach นั่นเอง แล้วก็อย่าลืม servo.write ให้มัน 10 ด้วย จริงๆแล้ว RFID ไม่ได้มีความถี่ตามคริสตัลหรือ RFID ไม่ค่อยแม่นยำทำให้มันส่งไม่ค่อยไกล เรามาดูกันไกลเท่าไหร่วันนี้แล้วครับ แล้วก็ถ้าเราไปถึงตรงนี้ มันยังได้อยู่แต่ว่าเมื่อเกินไปมันจะไม่ได้ จริงๆแล้วไหมปกติแล้วถ้ามันแม่นยำจะอยู่ได้ประมาณนี้เลยไกลๆนะครับ ถ้าใกล้มันก็จะทำงานตามปกติ ถ้าเราทำอย่างนี้ก็อย่างนี้ tag remove นั่นเองก็แปลว่า remove ทั้งอันนี้ อันนี้จะได้เลยอย่างนี้ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ